สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับกิฟนะคะ ช่องดั้มซิ่งสายป่านะ สำหรับคลิปนี้นะ เป็นคลิปที่แบบ กิฟแบบโคตรตาลิตนบักแมคโครเลยอะทุกคน กิฟลืมมันไว้บ่อเก่าอะทุกคน เอารถขึ้นแมคโคร แล้วกิฟก็นำก้นรถแมคโคร แล้วกิฟก็บ่ได้คิดพ้อมันเลยเด้ พอมาฮอดแบบ มาฮอดเคิ่งทางแล้วเนาะ พอฮอดเคิ่งทางอะนะ เพิ่นโทรมาบอกกิฟว่า กิฟลืมหยังบ่ ซั่นว่า กิฟก็เลยคิดโดนเติบ กิฟนะ กิฟลืมอิหยัง บ่ได้ลืมอิหยัง กิฟว่าจั่งซี้นะ ลืมบักแมคโครซั่น ฟ้าวอวยรถกลับไปฮับมันเลย โคตรตาลิโตนมันน่ะ พอไปฮอดกิฟก็บ่เห็นมัน เพราะว่าอ้ายเพิ่นเอาขึ้นรถลาวแล้วนะ เอาขึ้นรถนำลาวมาแล้ว ต้องสิตาลิโตนมันอีหลีเด้ แต่เบิ่งมันสิมองหน้า มันสิมองหน้ากิฟแบบจั่งใดนะ ลืมบักแมคโคร โอ้โห ตาลิโตนมันอีหลีเด้ ตอนนี้มันอยู่คันข้างหน้านะ มันอยู่รถดั้มอีกคันหนึ่ง คันข้างหน้า รถของไอ้กวาง แต่ยังว่าเจ้าของอีหลีเด้ ลืมสนิทเลยเด้ ลืมแบบ ปกติจะบ่ค่อยผูกมันนะเนาะ ปกติจะบ่ค่อยผูกมัน แล้วถ้าบ่ผูกมัน มันสิย่างนำก้นคน อันนี้กิฟสิบ่ลืมเด้ เพราะว่ามันสิรู้ว่าถ้าสิขึ้นรถน่ะ มันต้องย่างมาขึ้นรถนำจั่งซี้นะ ถ้าจั่งซี้กิฟสิบ่ลืม แต่ว่าอันนี้น่ะ ผูกมันไว้แม่นบ่ เพราะว่าหมอบอกว่าบ่ให้มันย่างอิหยังซี้นะ กิฟก็เลยผูกมันไว้ กิฟผูกมันไว้กับเถียงนาเพิ่นน่ะนะ แล้ววันนี้พอตั้งแต่เอารถขึ้นนะ แล้วกิฟก็นำก้นรถอันแมคโครมาเลย ลืมสนิทเลย ตาลิโตนมันดีเด้ แฮงป่วยอยู่ ตอนนี้รถกิฟก็ยางรั่วนะ ยางรั่ว ข้างซ้ายล้อในอีกแล้วนะทุกคน เมื่อวานนี้ก็เปลี่ยนยางแล้วเด้ เมื่อวานนี้เปลี่ยนยางเส้นนอก แต่ว่ามันก็รั่วอีกนะ ตอนนี้กิฟกำลังสิไปร้านช่าง ก็เลยบอกให้อ้ายเพิ่นเอาบักแมคโครไปลงร้านช่าง เพราะว่าสิเอามันขึ้นรถกิฟนะ มันสิเฮ็ดหน้าจั่งใดวะ มันบ่เคยขี่รถ มันบ่เคยขี่รถคันอื่นเลยเด้ บอกแมคโคร เบิ่งมันสิเฮ็ดหน้าจั่งใด อ๋อ เอ้ย นั่นเด้ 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 ทุกคน ทุกคนเบิ่ง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง ทุกคนเห็นมันบ่ มันอยู่หลังรถแล้วนะ เอ้า ช้างไปไสวะ เฮ้ย ตาลีโตนแต่ว่า บักหำ แมคโคร ขอโทษ ขอโทษได้บ่ ฮะ ลงมาเร็ว บักหล้าขี่รถคันนี้ไปเด้อ เด้อ อีแม่ปะยางก่อนเด้อ เด้อ ปะยางเสร็จแล้วสินำไป บักหล้าขี่คันนี้ละไปอ่ะ โอเคนะ โอเคนะ โอเคป่ะเนี่ย ไป บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย